ออก โอ้โห กลับตีนเถอะ เอาละวัดใจกัน ขอแบบ ตีคีแบทกิกเอเซนได้หมด ขอมาให้มาก็พอ นี่ มาแล้ว ซิเคตโบน5 ครั้งเป็นเลยจ้า เราก็ได้บวกแบบผสมใจแล้วครับแค่นี้เอง เลือดหมดเลยเว้ย เอาละทีนี้เราก็ใส่ไว้ ทีนี้ก็จะมี option ให้ Enchant Pay the money ก็ประมาณนี้ AG 1เดี๋ยว ทุกครั้งที่เราจะ off เราต้องใส่มันไปเรื่อยๆนะ โอเค ช่อง2มันก็ สองช่องนี้มันจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปซีเรียสกับช่องตรงนี้แทนมาดูกันว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือ Special ขอให้โชคดี ปึ๊บ หวยออกอะไรครับหวยออกโอ้อย่างเงี้ยเกลือครับโอเค reset reset มันจะใช้เม็ดม่วง10 อันแล้วก็ pay the money โอเคใส่ใหม่ เนี่ยกลายเป็นแบบโล่งๆ enchant เนี่ยครั้งหนึ่งมันจะใช้30ลบแล้วก็ลบครั้งหนึ่ง ถ้าดวงดีก็จบไป อ่ะอันที่2เรียบร้อย ช่างมันผมไม่สนใจเนี่ยอิน3เลข3อะไรช่างมันไม่สนใจ สนใจแต่ option ที่3นี่แหละว่าขอให้แม่งติดสักอันที่ผมอยากจะเล่นได้ก็เหอะ อ่ะ reset มันใหม่ ขอแบบ จัดมาหน่อยคิก็ได้ โอ้โหก็ยังเกลือครับอันนี้ก็ลบออก ก็ถ้าไม่ได้ก็ลงแค่นั้นแหละ เอากดผิด เน้น enter ไว้ดีกว่า เพราะว่าเพื่อนขอให้ไปช่วยเราก็ต้องไปช่วย เดี๋ยว เราไม่ได้เล่นเจเนนะอินมาอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว ถามว่า ME3 มันจำเป็นไหมมันก็ไม่เพราะว่า ใส่ General Helm มันแรงกว่าอยู่แล้ว มา ขอXQ จะดีมากเลยเพราะเราเล่นสายคริ นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ล้างล้าง เนี่ย ออก โอ้โห กลับตีนเถอะได้ไอ้ขี้ เฮ้ย หัวร้อนหัวร้อน เอ้ยลืมใส่ อ่ะอันนี้พอเราได้ IQ อย่างเงี้ยเราก็ใส่ต่อใส่แล้วก็ออฟต่อ ยังไงก็ ทีนี้มันจะใช้20ทุกครั้งมันจะเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ถ้าเกิด มีโอกาสลดระดับแต่ว่าเลเวลแรกอะยังไงก็ไม่ลงอยู่แล้ว นั่นแหละเขาดูเป็นเลเวล2แล้วโอเคมาดูกันว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ เอาให้หมดนั่นแหละ40จัดไป เค็มหรือไม่เค็มจัดไป เอาลืมดู เลเวล3โอ้เอาละ 30% ทีนี้ขี้ไส้แตกแล้ว เหลืออีกกี่เม็ด120มา เปอร์เซ็นต์ทุกครั้งเอ้ยเปอร์เซ็นต์การตีทุกครั้งมันจะลดลงนะ50โอเคแป๊บหนึ่งนะ ต้องไปวัดใจ มีโอกาสลดลงไปด้วยนะกลายเป็นเหลือเลเวล2 Success เลเวล4โอ้โห เลเวล5นี้ถือว่าหรูเลยนะ แต่ว่าไม่น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยเหลือ70อัน70อุ้ย ดูดิวัดดวง มาถ้า success ก็คือเป็นเลเวล5ถ้าห่วยก็ลดลงแค่นั้นเอง success จริงดี เลเวล5โอ้โอเคฝันดีแล้วมึง มาดูคุณสมบัตินะครับหมวกแลบ300 เม็ด 300 เม็ดเน้นเน้นเลเวล5ครับขิงได้ทุกคน Strength 3 INT 5โอเค ขิงได้ ที่เหลือก็ไปตีบวกให้เป็นเลเวลสูงๆเนี่ยSPD บวกถึงทุกๆการ ทุกๆอัปเกรด ถ้าเลเวลถ้าตีบวก12ก็ บวก12ไปเลย หลักๆคือเราเอาไปได้ Crit Impact ได้ด้วยเนี่ย แล้วก็ปามีดได้แรงขึ้นแต่ว่าปามีดตรงนี้มันควรจะเป็นตีไกลหรือไม่ก็เป็น ATK นะ แต่นี่เราเอามาได้สายคลิก นะก็ประมาณนี้ โอเค